โยมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดซอมบี้กันต่อครับผมมาซอมบี้ปีศาจคู่ครับผมทำมาถึงเลเวลสามละขอผ่านเลเวลสามก่อนละกันครับผมวันนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะโอเคได้เหรียญชุบครับผมเหรียญชุบมีอยู่เจ็ดแปดอันละค่อนข้างยากครับผมด่านสามเนี่ยด่านเนี้ยโอเคมาเริ่มเลยละกันครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจัดไปโอเคผมมีเหรียญชุบชีวิตอยู่แปดเหรียญนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรโอเคหาห้องประมาณเอ้ยนี่ไงมาแล้วมาละขอพวกคนเล่นเป็นๆนะถ้าคนเล่นเป็นๆนะครับมันจะแบบสลับกันตายสลับกันตายอะอะไรเงี้ยถ้าคือตายพร้อมกันรวดเดียวคือจบเลยโอเคมาที่มาเล่นโหมดนี้ไม่ใช่อะไรอยากผ่านด่านให้หมดนะครับว่ามันจะยากแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คืออยากแบบอยากได้ skin ปืนโอเค ยู เอ็ม พี เหมือนเดิมครับผมปืนโปรดผมเลยอยากได้ skin ปืนในนั่นอะปืนของสกาโอเคไอ้เหี้ยไม่มีของ ยู เอ็ม พี ว่ะมีโอกาสทำความเสียหายระเบิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มความเสียหายถาวรของหนึ่งหน่วยตามจำนวนศัตรูที่กำจัดได้โอเคอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อ เอ เค เอาครับผมโอเคเอาให้ผ่านก่อนแล้วกันด่านนี้ก็โคตรยากครับผมบอกเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวซอมบี้อ่ะมานี่ครับผมยัดไปโอเคยัดรัวครับผมอุ้ยมาผมมีเหรียญชุบอยู่แปดเหรียญนะครับอย่าไปกลัวแต่ว่าผมว่าอย่าเพิ่งใช้ดีกว่าด่านนี้มันผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี่ครับผมเพื่อนเราสาดเกลลิ่งละเราคอยเคลียร์ตัวนอกให้อุ้ยอุ้ยโอ้โหตายเลยเฮ้ยกูตายยังเนี่ยเอ้าอะไรจบไวจังเพื่อนเล่นไม่เป็นปะเนี่ยโอเคครับผมเอามาไหมโอ้อะไรวะมาครับผมต่อซื้อ เอ เค มาเลยละกันงั้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผมจะได้ทำความเสียหายระเบิดเล่นดีๆดิวะกูเจอแต่ทีมเฮียอะไรก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบมาเอ้าไม่มี เอ เค เลือกด้วยรับไอเทมแบบสุ่มเพิ่มความเสียหายความเสียหายมีดเพิ่มความเสียหายหนึ่งแต้มต่อศัตรูอันนี้ดีกว่าโอเคมาอันนั้นดีกว่าครับผมหนึ่งแต้มเพิ่มความเสียหายนะครับพอผมซื้อ เอ เค มาไม่มี เอ เค โอเคเกลลิ่งละกันครับผมไว้สาดซองโอเคครับผมสาดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเยอะจัดแม่งเยอะจัดโอเคดูดิทีมเราตายอีกแล้วแป๊บเดียว โอเคครับผมสาดซอง สาดซองรัวๆ ไอตาไอทีมของแบบ อี พี ที่แล้วอะไอเหี้ยแม่งเล่นดีนะ แต่แบบเสียดายตายกันไปไว โอเคอุ้ย เฉียโอเคเอาดีๆ โอเคนี่ครับผมทีมเรายังอยู่ครบนะครับตายได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าผมตายก็ค่อยชุบขึ้นมาครับผม หรือว่าไม่ต้องชุบก็ได้นะครับเพราะว่ารอรอมันเกิดเองอะ โอเคตายครับผมเห็นปะเพื่อนเรายังอยู่ครบครับผมซอมบี้หกสิบกว่าตัว ถ้าตายก็ต้องรีบชุบเลยครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแพ้ ด่านแรกยังไม่ผ่านครับผม ไม่งั้นมันจะยาก โอเคอันนี้แค่ด่านแรกนะครับเนี่ย โอเครอครับผมสองวิ ชุบอัตโนมัติครับผมโอเคเกตลิงครับผมลาก ลากครับผม ลากมันไปหา ลากมันไปหาอุ้ย ยัดแค่ดูดิมันวิ่งช้า ถือเกตลิงครับผมโอเคไม่เป็นไร อีกสี่สิบตัวครับผม โอเคเดี๋ยวเพื่อนเราจัดการเอง โอเค ไอตัวนั้นแม่งก็ปาอะไรก็ไม่รู้โคตรแรงครับผม โอเค ดูดิเพื่อนเราไม่ตายเลยแสดงว่ารอบนี้เพื่อนเราเล่นเป็นครับผม มาไม่เหมือนตาที่แล้วแม่งตายกันรัวเลย โอเคครับ ยิงดิ ยิงครับผมสาดรัวสาดรัวสาดรัวเหลือสิบหกตัวละตายไม่เป็นไรครับผม โอเคสาดรัวสาดรัว ไม่เป็นไรปล่อยเพื่อนตายไปเลย ตัวสุดท้ายครับผมสวย ต้องงั้นแหละเพื่อนต้องงั้นแหละเพื่อน โอ้โห มาครับผมต่อเดี๋ยวซื้อปืนรอ โอเค เอ เค ก่อนละกันครับผม เมื่อโจมตี จะได้รับความเสียหายโอ้โหพอผมเล่น เอ เค แม่งก็มีแบบหมวด เอส เอ็ม จี มา โอเคเดี๋ยวผมเอา เอส เอ็ม จี มาก่อนซื้อ เอส เอ็ม จี มาก่อนนะครับผม นี่ ยู เอ็ม พี ครับผมจัดมา แล้วก็ ระเบิดเอ้าโหตังค์ไม่พอว่ะ โอเค ยาด้วยแล้วกันครับผมยาซื้อมา ฟรีครับผม โอเค ยาฟรีแบบยีฟรา นี่ครับผมกดไปด่านนี้แหละยาก เดี๋ยวบอกมาก่อนด่านนี้ยากเพื่อนโอ้โหถ้าตายนี่ต้องรีบชุบชีวิตมาเลยนะ กูไม่ผ่านด่านนี้สองสามครั้งละ โอเค ด่านนี้เมื่อวานไม่ผ่านครับผม มา กดไป เอส เอ็ม จี ยังไม่ได้ใช้นะเนี่ยใช้ Gatling ก่อนครับผม Gatling มันกระสุนเยอะไงเคลียร์ง่ายเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตายยากยังอ่ะ โอ้โห มาอีกขโยงครับผมยกขโยงหกโมงเช้า โอเคยกมา หกเจ็ดโมงไอสัตว์กูสาดหมด นี่ครับผมสาดหัวมันอย่างเดียว โอเค มา ไหนวะก็ไม่ได้ยากนี่หว่า โอเคเติมได้ปะ Gatling เติมกระสุนไม่ได้ด้วยครับผมเว้ยไอตัวนี้ครับผมดื้อ ไม่ยอมไปกับเพื่อนมัน มาช่วยฝั่งนี้หน่อยดิ โอ้โหมันไม่ยอมช่วยฝั่งนี้ว่า โอเคสาดอยู่คนเดียวครับผมแต่ก็ไหวอยู่ ไหวชิวไหวชิว โอเคไอตัวนี้ครับผมตัวดำดิน ดื้อสัตว์ด้วย โอเค ดำมาโผล่มา ไอหาลาก โอ้โหดูดิมันแบบ โอ้โหแล้วมันโจมตีแรงสัตว์ด้วย ไอ้กล้วยตัวนี้ครับผมไอ้กล้วยตานี โอ้โหมึงผุดมาดิ โอ้โหเล่นแต่ดำดินครับผม พวกขอม โอเคโอ้ย ชุบชีวิตมาดิพวกโง่โอ้โหแพ้นะเนี่ย โอเค ชุบมันมา โอเค รอมันเกิดครับผม วิ่งช้าซะด้วยไง โอ้ ไอ้ควายมึงไม่ยอมใช้เหรียญชุบชีวิตวะ โอเคครับผมชุบแม่งมาเลยเดี๋ยวแพ้ เสียเวลา ไป เหรียญมีเจ็ดเหรียญครับผมอันนี้เหรียญได้มาฟรีนะครับไม่ได้ซื้อมา โอเค ถ้าซื้อมาโคตรเสียดายครับผม โอเคลุมครับผมโอ้โหไอตัวดำดินนะแม่งเหี้ยสุดละ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ครับผม ยิงตัวบอสก่อนกู โอ้ยต้องรีบชุบครับผม ชุบมา โอเค เหรียญชุบชีวิตอ่ะมึงใช้ชุบเลยไอ้สัส กูบอกแม่งยาก โอเค มา ไปต่อครับผมด่านนี้ด่านที่เท่าไหร่วะ ความเร็วในการ reload ครับผม magazine ของอาวุธปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นโอเคแต่ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ Gatling ครับผม ใช้แต่ Gatling แบบลิงลิงจอ โอเค Gatling ไอ้นี่ดีกว่า มีของเยอะครับผม ระเบิดนี่ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ชิปอัพเกรดแล้วกันครับผมอัพมาซื้อมาซื้อมา ซื้อมารัวๆครับผม โอเคไม่รู้ใช้ไงนะ ซื้อมาก่อนครับผม นี่กดไปสาดไปครับผม เพื่อนตายละ โอ้โห พวกเหี้ยนี่มันไม่ยอมชุบชีวิตกันมาว่ามันไม่มีเหรียญหรอวะ นี่ครับผมสาดไปรัวๆสาดไปรัวๆโอเค ผมเอาไว้ชุบชีวิตตัวเองดีกว่าไปชุบชีวิตพวกเหี้ยพวกนี้ครับผม ไม่เฟี้ยว โอเคยืนรวมกันดีกว่าครับผม สาดไป เฮ้ย กระสุนจะหมดว่ะ กระสุนไม่เพียงพอครับผม เค ไป เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนแล้วกัน มา ต้องผ่านดิว่า แค่ด่านสามครับผม มันจะไปยากอะไรขนาดนั้น ไป สาดหัวครับผม กระสุนไม่พอว่ะ ทำไงให้กระสุนไม่จำกัดวะ มันต้องอัพอันไหนแล้วผมจำไม่ได้แล้ว โอ้ย ไอตัวนี้ครับผม ไออ้วน ไออ้วน โอ้โห แม่งวิ่งไวจัด ไปนู่นละ อันนี้ต้องยืนให้ครบเวลาป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด มาอีกแล้วตัวดำดิน ไอสัตว์ ไอเย็ดครก ตายไปมึง โอ้โห อย่ามาหลอน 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 อย่ามางอน อย่ามาแงน โอ้โห ตัวนี้ตัวอึดครับผม กระสุนจะหมดว่ะ โอเค ขอเติมก่อนแล้วกัน แม่งกระสุนจำกัดนี่โคตรเซ็ง โอ้โห ดูดิ มาไม่พักครับผม ยับยับ โอเค ต้องยืนแบบนี้แหละครับ ช่วยกันยิง ยืนระยะทิ้งระยะไกลๆอ่ะ แล้วก็สาดแต่หัวมันอย่างเดียวครับผม สาดหัวมัน สาดหัวมัน มา โอ้โห ต้องหาตี้ดีๆนะครับ ต้องมี ต้องมีเหรียญชุบเยอะๆอ่ะ ผมบอกเลย ชนะไม่ยากครับผม โอเค มา เติมกระสุนรอครับผม กระสุนไม่เคยจะเพียงพอ โอเค อีกหนึ่งนาทีกว่า ทนทนเอาครับผม โอ้โห แม่งมาเยอะเรื่อยๆเลย มาเยอะ โอ้โห ดูดิ ยกขโมง ยกขโยงมาหกโมงเช้าละ โอ้โห ต้านทานไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเคครับ สาดไปก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งตายไว้เพื่อน ดูดิ แม่งเดินกันมาไม่พักเลยอะ ดูดิ ทางนู้นด้วยครับผม โอ้โห นี่อีกละ ไอตัวดำดิน ไอสัตว์ ตายไป โอเค ยิงครับผม ยับ หัว เน้นหัว สวย อีกใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะจบละ ใกล้จะจบละเพื่อน อย่า อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย โอเค ตายปุ๊บมึงรีบชุบขึ้นมาเลย โอเค สาดไปครับผม กระสุนจำกัดนี่โคตรเซ็งไอสัตว์ อยากได้กระสุนแบบไม่จำกัดอ่ะ อุ้ย ไอสัตว์ตัวดำดินเฮี้ยนี่ละ ไอหลอนไอสัตว์ มา โอเค นี่ครับผม ผมมีอะไรไม่รู้อยู่รอบตัว รัศรัศมีลำแสง โอเค อีกสิบสี่วินาที มา โอ้โห ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด่านนี้ หรือว่ามันยังไม่จบอะ โอเค ต้องไปสู้ไอ้สู้กับไอ้ด็อกเตอร์ไอ้มิสเตอร์มิสเตอร์วีหรือเปล่าวะ โอเค หมายถึงด่านสุดท้ายอะ ไม่แน่ใจนะ โอเค รับกระสุนมาก่อนครับผม จบยัง โอ้โห ด่านเนี้ย สุดท้ายละ ของแท้ละ ความเร็วในการ reload ครับผม มา ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายเพื่อน อันนี้ของแท้ละ โคตรยาก กูบอกตรง โอเค มาซื้ออะไรมาดีวะชิบับเกรดก็ใช้ไม่ได้ครับผม อันนี้นะป้อมคิว อ๋อเฮียอะไรนี่ไม่เอาอะไรดีกว่า อ๋อมิสเตอร์วีมาแล้วครับผม โอเคแม่งเอาปีศาจคู่มาด้วยครับผม ไอปีศาจไอเฮียเนี่ยแม่งอย่างโหด ไปหนีครับผม อุ้ย ไป โอ้โหลูกกระจอกมันยังตายยากเลยอ่ะ ไปเน้นครับผมเน้น โอ้โห หลบทันเว้ย โอ้โหพี่มันพลิ้วน้อง โอ้โห พี่มันโอ้โห ตามกูจัด สงสัยจะแค้นครับผม โอ้โห อยาอยาอยาไปไกลตีน โอเคครับสาดหัวมัน โอเคโอ้โหตายไปหนึ่งทีม อุ้ยโอ้โหไม่รอดว่ะ ชุบมาเลยดีกว่า มาครับชุบปั๊บกูยิงปุ๊บ ชุบปุ๊บกูยิงปั๊บ โอเคโอ้โหแม่งโดดไปไหนวะน้า ไหนไปไหนละมิสเตอร์วี โอเคครับต้องยิงไอ้พวกมิสเตอร์วีกับไอ้ปีศาจคู่นี่แหละ โอ้โหกระสุนไอ้ไม่ใช่กระสุนหมายถึง เลือดแม่งไม่ลดลงเลยอะ โอ้โห กูว่าไม่ผ่านอีก โอเคเติมกระสุนก่อนละกัน โอเคผมต้องหนีเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนเราได้ขึ้นมาไม่งั้นตาย โอเคดูดิเลือดแม่งไม่ลดลงเลยครับผม ไอ้นักเชือด ยิงนักเชือดก่อนละกันครับผมไอ้ตัวนี้พิษสงมันร้ายแรงอยู่ ไอ้มิสเตอร์วีเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับผมค่อยเก็บงานมัน ว้าวนักเชือด นักเชือดเลือดเอ้ยโอ้โห แม่งจะเอากูละ เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆครับผมให้เพื่อนเราเกิดก่อน ถ้าเพื่อนเราไม่ว้าวไอ้เหี้ยมันหลบไม่ทันอะ โอเคผมชุบขึ้นมาเลยดีกว่า ไม่อยากเสียเวลาครับผม กดวิ่งไม่ได้ครับผมเมื่อกี้ กะจะหลบแบบเท่ๆ แบบ Mission Impossible โอเครอบนี้กูหลบได้เว้ย โอเคเหลือสามหลอดแล้วเนี่ยเลือดมัน มาครับ โอเคโอ้โหตายหาหมดโอ้โห ดูดิมันกดวิ่งไม่ได้อ่ะ กูชุบขึ้นมาก่อน โอเคครับ เหลือเหลือสามเหรียญละเหรียญกู โอเคจะตายละ ไอ้สัตว์ตายมึง กูไปก่อนละกัน โอเคเพื่อนเราขึ้นมาแล้วครับผม โอเคโอ้โหหมุนไม่พักครับผม หมุนเป็นลูกคาง เอาดิเอาดิ เน้นหัวเว้ย โอเคนักเชือด เฮ้ยโอ้โห แม่งไม่ไม่ตายวะ โอเคมิสเตอร์วีดูดิเลือดแม่งโคตรเยอะครับผม เดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนดีกว่า เสียดายกระสุนจำกัดครับผมเฮ้ย วิ่งดิ โอเค ไอตัวนี้แม่งไม่ตายว่าแม่งแช่แข็งครับผม ต้องยับไอมิสเตอร์วีต่ออุ้ย แม่งปืนมันแรงอ่ะ โอเคชุบแม่งขึ้นมาเลยครับผม อุ้ยแม่งมาละ โอเคเหรียญชุบผมเหลือสองละ อุ้ย โอ้โห พวกเฮียนี่พิษสงมันร้ายกาจ อุ้ย โอเค ไอ้นักเชือดแม่งเลือดขึ้นมาเต็มอีกแล้วดูดิ โอ้โหโคตรยากครับผมผมบอกเลยด่านเนี้ย โอเคถ้าผ่านได้นี่คือโคตรสุด กระสุนมันจำกัดอะดิ ไอ้เฮียมิสเตอร์วีนี่ก็เลือดไม่ลดเลยครับผม เลือดเหลืออีกสิบสามหลอดอะ เดี๋ยวขอจัดการลูกกระจอกพวกนี้ก่อนแล้วกัน มันกวนใจครับผมอุ๊ยโอ้โหไม่ทัน ขึ้นทันปะเนี่ยกู ชุบมา โอเค จัดไป ต้องซื้อเหรียญชุบชีวิตมาสักสักร้อยเหรียญนะผมบอกผ่านแน่นอนเฮ้ยยัดแม่ตามกูอย่าตามกู โอเคครับยัดไป ดูดิมิสเตอร์วีทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะเพื่อนไม่ยิงเลยเหรอหรืออะไร โอเค ผมยัดเอ้ยโอ้โหจะเอากู กูไม่ง่ายเว้ย โอเคไอ้นักเชือด นักเชือดไปไกลตีนอุ้ยโอ้โห จะมาจะเติมกระสุนหน่อยใส่กระสุนก็จะหมด โอเคตายห่าไปอีกเพื่อนกู โอ้โหต้องโดดไปโดดมาก่อนแล้วกันครับผมกระสุนหมดแล้วเนี่ย กระสุนไม่เคยเพียงพอ มา ลูกกระจอกแม่งก็ออกมาเยอะเรื่อยๆครับผม โอเค มาดิมึงไอ้ศาสตร์วัดปืนกับกู เดี๋ยวขอเติมกระสุนก่อนนี่ โอ้โหยากจริงไอ้ศาสตร์ด่านนี้เชื่อละ ดูดิเฮ้ยมิสเตอร์วีแปลงร่างละ โอ้โหเผยธาตุแท้ครับผม ที่แท้ก็เป็นคนเฮี้ยนี่หว่า ทำมาใส่สูท โคตรบูดเลยอะ มาหนีก่อนครับผมตอนนี้ก็อะไรของมันนักหนา ไป ไอ้นักเชือดครับผม โอ้โห โอ้โหเจ็บจัด มาเพื่อนเราขึ้นมาละ ตอนนี้อยู่กันครบครับผม ไอ้มิสเตอร์วีแม่งคลั่งแล้วดูดิ โอ้โหยากว่ะ เดี๋ยวขอเติมกระสุนก่อนครับผมเผื่อมันไม่พอไม่พออยู่แล้วแหละ ไม่เคยพอครับผมกระสุน ลูกกระจอกแม่งเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน โอ้โหถ้าไม่ผ่านนี่โคตรเสียเวลา ว้าว ไปไกลตีน ว้าวหลบทันเว้ย เกือบครับผมไม่ได้แดกกูเป็นรอบที่สองลงนะ โอเค เอาแม่งครับผมอยากโอ้โห มันกดวิ่งไม่ได้ว่ะโอเคเหรียญชุบกูยังมีอยู่ เหี้ย พอกดกระโดดแล้วแม่งกดวิ่งไม่ได้ไม่รู้เป็นไร มาเดียซาเดมิเตอร์วี โอเคอุ๊ยโอ้โหตายดิกูตาย เฮ้ยเอาดีๆสัตว์วิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนรอเพื่อนเกิดก่อนนะถ้าไม่ไหวอะ โอ้โหอย่าแพ้นะเว้ยเล่นมาตั้งนาน เปลืองเวลา มา รอครับผม เลือดมันไม่ลดเลยหรือหรืออะไรวะดูดิเลือดมันยังเจ็ดหลอดเท่าเดิมเลยอะ คือกูยิงไม่ใช่ไม่ยิงนะเว้ย โอเค ไอ้นักเชื่อนี่เลือดเหลือสี่หลอดละ อุ๊ยโอ้โห เหลือห้าวิครับผมรอเพื่อนเราเกิด ว้าว ต้องกดวิ่งดีกว่าครับผมถ้ากดกระโดดเดี๋ยวมันไม่ชัวร์ โอเคแม่งกระโดดไปนู่นละ นักเชื่อเลือดเหลือสามหลอดละ <coughs> ไอ้สาดเอ้ยมากูอีก ตลกปะเนี่ยมึง ตลกปะเนี่ยมึง หลบครับผม วิ่งรอเพื่อนเกิดแล้วกัน โอ้โหยากโคตร มาดิ เดี๋ยวขอเคลียร์ลูกกระจอกมันก่อนครับผม โอเค กระสุนเติม โอเคลูกกระจอกไปไกลตีน กูต้องการสู้กับบอสมึง โอเคเหรียญชุบผมใช้หมดแล้วด้วยนะ บอกเลยโอ้โหจบละ เหลือกูคนเดียวครับผม วิ่งก่อนแล้วกัน ต้องวิ่งอย่างเดียวครับผมวิ่งรอเพื่อนเกิดอะโอเคเพื่อนเกิดมาละ โอ้โห นี่ครับผมเทคนิค เทคนิค ไม่งั้นเสียเวลาฟรีมิสเตอร์วีเลือดเหลือห้าหลอดละ เหมือนถ้าเราไม่ยิงมันมันจะไอ้นี่เรื่อยๆปะเลือดขึ้นมาเรื่อยๆปะ ไม่ชัวร์ว่ะ ไอ้นักเชือดเหี้ยเนี่ย มันหมุนอีกแล้วครับผม ดูเบเบลดบ่อยโอ้โห วิ่งทันปะเนี่ยกู โอเค เอ เค แล้วกัน โอ้โหแม่งไล่หมุนผมอย่างเดียวเลยอะโอ้โหไม่ทันว่ะ ถ้าจะตายวิ่งอ่ะวิ่งรอบๆแมปอ่ะวิ่งเรื่อยๆรอเพื่อนเกิดอ่ะไม่งั้นจบนะไอ้สัตว์กูบอกเลย โอเค รอเพื่อนเกิดให้ครบอ่ะ โอเคถ้าเพื่อนตายหมดนี่คือจบเลย มายี่สิบกว่านาทีละ เฮ้ยยืนทำเหี้ยอะไรเล่นดิไอ้เหี้ย โอ้ ไม่เล่นมึงกดออกเกมไปไปควายไป โอ้โหจะจบอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยพวกควายเอ้ยพ่องตาย โอ้โห วิ่งรอเพื่อนเกิดแล้วกัน ไม่เล่นมึงกดออกไปไปพวกขยะไป โอ้กูเล่นมาตั้งนานครับผมเข้ามายืนนิ่ง ไป แม่งจะตายอยู่แล้ว โอ้ยโอ้โห ไอ้ขยะตัวนั้นมายืนนิ่งอ่ะมันไม่ช่วยยิงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตาย พ่องตายสัตว์กูบอกตรง เย็ดแม่เข้ามายืนยิงเข้ามายืนนิ่งไอ้เหี้ย มันไม่ยิงวะ เออตัวนี้เล่นเป็นอยู่วิ่งไปรอบแมป โอเคไอตัวเหี้ยเนี่ยเข้ามายืนนิ่งไอตัว อีกตัวนึงอะ ไปไหนละมันไม่เกิดละ โอเคหมดเวลา แพ้ปะเนี่ย น่าจะแพ้ครับผมกูว่าละ เข้าหาพ่อมึงไงควาย เข้ามายืนนิ่งหาพ่อมึงไงขยะ โอ้โหเสียเวลาเลย ไปไกลตีนไปมึงไปไอสัตว์ เย็ดแม่ หวยเอ้ย เล่นอยู่คนเดียวกูไอสัตว์ไอขยะนี้มันจะเข้าหาพ่อมันหรือไงไอสัตว์เนี่ย ชื่อนี้ครับผมจำมันไว้ โคตรขยะคนอื่นเขายิงกันไอสัตว์มันมายืนนิ่ง โอ้ เสียเวลาเล่นกูไหมเนี่ย เย็ดแม่ สัตว์เอ้ยเกือบครึ่งชั่วโมงอะ <coughs> เล่นกันเจ็บคอไอสัตว์ โอเคครับผม ดูดิเหรียญได้เท่าไหร่แล้ววะ จะไปแลกของหน่อยครับผม อืมกระดานอันดับนี่นี่ เหรียญเพิ่งได้สองร้อยครับผมใช้พันเหรียญ โอเคอีกนาน เนี่ยต้องต้องมาซื้อเหรียญชุบให้เยอะๆนะครับ แต่มันมีแจกด้วยนะ ต้องผ่านด่านเรื่อยๆมันถึงจะแจกครับผม โอเค เดี๋ยวดูดิเหรียญชุบผมมียัง ยังวะ โอเคครับผมอยากได้ skin เอ เค ไอไอ สกายอย่างเดียวเนี่ยที่มาเล่นบอกตรง โอเคแต่มันก็มันดีนะถ้าได้เพื่อนดีๆอ่ะ เอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากจะเล่น add ผมมาแล้วกันแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่าผมอาจจะเล่นจบก่อนก็ได้ไม่แน่วะ โอเค ครับผมประมาณนี้แล้วกันไปละ